สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Arin D.I.Y นะคะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ ใบมะม่วงนำมารักษาเบาหวานได้ห้ามพลาดค่ะ มะม่วงมีถิ่นกำเนิดในแถบประเทศอินเดียตั้งแต่ ห้าพัน ปีก่อน เป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนยาว ผลมะม่วงอุดมไปด้วยเส้นใยอาหาร สารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน เอ และวิตามินซีค่ะ ในปัจจุบันมีงานวิจัยที่ศึกษามะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ ยืนยันตรงกันว่า มะม่วงมีคุณสมบัติเป็นพรีไบโอติก คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในระบบทางเดินอาหารพรีไบโอติก มีคุณสมบัติช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาลและไขมัน ช่วยดูดซับสารพิษ และเป็นอาหารของโปรไบโอติก ทำให้จุลินทรีย์ดีเหล่านี้แข็งแรง ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ลดปฏิกิริยาภูมิแพ้ กำจัดสารพิษ และสร้างวิตามินต่างๆ มะม่วงเป็นผลไม้ที่มีไขมันอิ่มตัว คอเลสเตอรอล และโซเดียมในปริมาณที่ต่ำ และเป็นแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ วิตามิน บี หก วิตามิน เอ และวิตามินซี รวมทั้งโพแทสเซียม แมกนีเซียม และสังกะสี นอกจากนี้ก็ยังมีควอซิทิน เบต้าแคโรทีน กรดโฟลิก และแอสตรากาลิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคหัวใจ โรคมะเร็ง และริ้วรอยก่อนวัยได้ค่ะ เมื่อเรารับประทานมะม่วงก็จะได้รับประโยชน์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ในมะม่วงอุดมไปด้วยวิตามิน บี หก สามารถช่วยป้องกันโรคหัวใจ ช่วยป้องกันและเสริมสร้างการทำงานของสมอง การรับประทานมะม่วงก็จะทำให้ร่างกายได้รับกลูตาไมด์ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยทำให้สมองสามารถจดจำและทำให้มีสมาธิดีขึ้น อีกทั้งยังทำให้เซลล์สมองตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย สอง การฝานมะม่วงบางๆ แล้วนำมาวางบนใบหน้าทิ้งไว้ สามสิบ นาทีแล้วล้างออก วิตามิน เอ ในมะม่วงก็จะช่วยลดการเกิดสิวได้ค่ะ สาม มะม่วงอุดมไปด้วยวิตามิน เอ ดังนั้นจึงช่วยบำรุงสายตา และยังสามารถช่วยป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตาได้อีกด้วย สี่ ในมะม่วงมีสารอาหารที่สำคัญต่อระบบไหลเวียนของเลือด อย่างโพแทสเซียมและแมกนีเซียม ทำให้ระดับความดันโลหิตถูกควบคุมให้อยู่ในระดับปกติ ห้า วิตามิน อี และวิตามิน เอ ในมะม่วง รวมทั้งซิลิเนียม สามารถช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ นอกจากนี้ วิตามิน บี หก ที่มีอยู่ในมะม่วง ยังสามารถช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ โดยการลดระดับโฮโมซิสเตอีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่สร้างความเสียหายให้กับผนังหลอดเลือด อันเป็นสาเหตุของโรคหลอดเลือดหัวใจนั่นเองค่ะ หก การรับประทานมะม่วงทำให้เราได้รับวิตามิน เอ ที่สามารถช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในเนื้อเยื่อและผิวหนัง ช่วยทำให้การอุดตันของรูขุมขนลดลง ส่งผลทำให้ผิวหนัง ผิวพรรณเรียบเนียนขึ้นค่ะ เจ็ด มะม่วงมีธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อผู้หญิงตั้งครรภ์ การรับประทานมะม่วงก็จะช่วยเพิ่มธาตุเหล็กในผู้หญิงตั้งครรภ์ให้มีระดับที่สูงขึ้น อยู่ในเกณฑ์ปกติทำให้ลดความเสี่ยงต่อภาวะโลหิตจางในระหว่างตั้งครรภ์ได้ค่ะ แปด ถึงแม้ว่ามะม่วงจะเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลในปริมาณที่สูง แต่เชื่อไหมคะว่ามะม่วงสามารถช่วยรักษาโรคเบาหวานได้ เพียงแค่นำใบมะม่วง สิบถึงสิบห้า ใบ นำไปแช่ลงในน้ำอุ่น แล้วปิดฝาให้สนิท ทิ้งไว้ข้ามคืนค่ะ จากนั้นก็ให้นำน้ำแช่ใบมะม่วง มาดื่มในตอนเช้าขณะที่ท้องว่าง ก็จะสามารถช่วยลดปริมาณน้ำตาลในเลือดได้ ซึ่งวิธีนี้คนที่เป็นเบาหวาน หรือว่าไม่เป็นเบาหวาน ก็สามารถรับประทานได้ค่ะ เก้า เพคตินและวิตามินซีในมะม่วง สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีในร่างกายได้ แต่ผู้ป่วยไขมันในเลือดสูง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานค่ะ สิบ สารประกอบฟีนอลที่พบอยู่ในมะม่วง มีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทำหน้าที่ต่อต้านการเกิดโรคมะเร็ง นอกจากนี้เพคตินก็ยังสามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งในระบบทางเดินอาหารได้อีกด้วย สิบเอ็ด สารเบต้าแคโรทีนที่มีอยู่ในมะม่วง มีคุณสมบัติช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ดังนั้นการทานมะม่วงอยู่เป็นประจำ ก็จะทำให้เราไม่ป่วยง่าย และทำให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับสารพิษและแบคทีเรียต่างๆได้ดีขึ้นค่ะ สิบสอง ในมะม่วงมีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยสลายโปรตีนให้ง่ายต่อการดูดซึมของร่างกาย ในขณะที่ไฟเบอร์ในมะม่วงก็สามารถช่วยในการย่อยอาหารได้อีกด้วยค่ะ มะม่วงมีประโยชน์มากมาย แต่อย่าลืมว่ามะม่วงสุกนั้นมีน้ำตาลค่อนข้างสูง การรับประทานในปริมาณที่เยอะเกิน ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะอ้วนได้ ส่วนผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ไม่ควรรับประทานมะม่วงสุก เพราะอาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้นได้เช่นกันค่ะ และที่สำคัญ มะม่วงเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมอยู่ในปริมาณที่สูง ผู้ป่วยโรคไตจึงควรหลีกเลี่ยงการรับประทานมะม่วงค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับ Arin D.I.Y ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ